เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้มาอยู่กับผมในรายการ SQC Cast Gaming นะฮะเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ เนมกับเกม TU-95 นะครับ เราจะรับบทเป็นเครื่องบินลำหนึ่งนะครับ เป็นพูดง่ายๆคือนักบินนะครับ มา อันนี้อะไรเนี่ย Take off fly London โอเค มา เราได้ทั้งหมดเป็นเครื่องบิน บินไปเลย ฮะ My name Posy โอเค ฉันชื่อ Posy ชันเวล่า H W B U U how to fail on ไม่รู้ ไงวะรู้ว่าอ่านถูกนะ ขออภัยด้วยนะครับ ล็อกวิน ซ้ายกด G เพื่อล้อขึ้น โอเคกดหน้าแล้วนะ speed 72เยี่ยม มา ความสูง 3,500 3,600 3,700 3,800 3,900 4,000 4,100 4,200 4,300 4,400 4,500 4,600 4,700เยี่ยมเลยแผนที่เหรอโอเค มา คีดูแลต้องขึ้นอย่างดีถึงจะลงได้ มาเข้าใจแล้วกด F เพื่อเลือกทางตรง ทางขึ้นแล้วก็ทางไอ้นู้นนะครับ ทางลง โอเคอุ้ยความสีเขียวแล้วเฮ้ย U F take off โอเคมา Take off ลงละ รอน อยู่ที่สหรัฐเมืองลอนดอนเมืองลอนไฟนะครับลอนไฟ มันเป็นเรื่องที่ง่ายมากสำหรับลงเรื่องนี้ เฮ้ยตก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 เฮ้ย อะไร จะเอ็กซ์ไซส์สุดยอดแล้วพี่เอาออกอ๋อถ้าเราสุดยอดแล้วสามารถออกได้นะ กดด้วยการกด H เฮ้ยจะบุญดิเอ้ย แม่งจะตายแล้วเนี่ย space bar คืออะไร อย่าหมุนดิเอ้ย โอเคลงก็ได้ มา บอกไม่ว่ากูนะ โอเค มาดูสถานการณ์ได้แล้ว F5 the next เอาบินต่อไป เพื่อการจอดลงที่สิ้นสุด ไหน Start the West Ireland Will Cop Call Duty โอเค เอาลงเฮ้ยล้อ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 เฮ้ยกดผิดโอ้ยเกือบไป โอเคลงทีละนิดเยี่ยม Start 25 run เฮ้ยอย่าขึ้นดิอย่าขึ้นดิเฮ้ยอย่าขึ้นดิเฮ้ย เออดีมาก เป ในเรื่องนี้ นี่เหรอ เรียบร้อยแล้ว ไหน โอเค mission complete โอเคมาด่าน2ครับ follow ติดตามอะไรไม่รู้ อะไรเขียวๆที่แผนที่ ดูครับ back ตอนนี้เราเล่นกันแล้วนะครับ อยู่นะครับโฟร์ดีเพลย์ You can see the memory อ๋อ ตามได้ครับ ความ เย็นพวก แสงนี่ เอา เชี่ยระเบิดเฉย เฟลเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอามาต่อ Welcome back follow เหมือนเดิม We under protect our mission เสียงเครื่องบินนี่แม่งโอ้โห You will have to level and run away เยี่ยม ความสูงก็ไม่เกิน 2,400 นะครับ มา ใส่แป๊บ เอ้ยเอ้ย เอามาสามละ 2,400อย่าชนเครื่องบินนะเครื่องบินไม่ระเบิดสัตว์ จะขับดีเอออย่าโอเค เยี่ยมดิเอ้ย เอ้ย เอ้ยตกเลย ไป ไปดิ ไป ไปดิไป เอาไม่ติดวะกูงงโอ้ยอย่าชน โอ้ย เฟลเลย แกเอาใหม่เลย Welcome back. ไปเอาขึ้น มี get a mission โอเค เนี่ยมันต้องทำแบบนี้ให้ได้อะให้ได้นะแต่ ไม่เกิน 2,400 อะ นี่ไง มันจะมีขีดนะสีขาว มารีบเลยอะไร โอเคมา หยุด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 หล่นเชี่ย โอเคกลับมาอีกครั้ง อย่าดิอย่าหล่นดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าหล่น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  อ้าวเหี้ยล้อกูพัง โอ้ยอย่าหล่นนะอย่าหล่นนะมึงจ้า เฟลเลยเหี้ยเอ้ย โอเค เอาไหมเอาไหม เอาด่านใหม่แล้วกันด่านนี้แม่งโอ้โห เอางานนี้ได้ Take off I fire X R เอ้ยลองดูดิแปลว่าอะไรวะ เชี่ยฝนตก ยินดี Today you will have to order and VIP to the Apollo not the best one โอเคไม่สามารถจะบินสูงได้นะครับ ต้องมีความสูงไม่เกิน 5,000 เอ้าชิบหายกดผิดเย้ จะกด F ไง เหี้ยเอ้ย ใหม่เอาใหม่ มาฝนตก มา ตาขึ้นแล้ว ความสูงไม่เกิน 5,000 ผมรับบทเป็นนักบินนะครับ เทพแค่ไหนแล้วในบทนักบินความสูงไม่เกิน 5,000 ตรงนี้ต่ำกว่า 5,000 ฮอนตายแน่สัส นี่เราจะลงนี้ขึ้นขอบฟ้า ตรงไหนวะ จะเอาไปใจขอบฟ้า สุดใจโชว์เอ้ย 4,000 แล้ว 4,000 5,000 แล้ว ขอดูเกิดอะไรขึ้น ดูนะ 6,000 แล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยWhat you happy เฮ้ยตกเชียตกเชียตกเชีย เฮ้ยปรับอีกแล้วนะ โอเค มา เดี๋ยวเราจะ ลงมา ลงมาอย่างอัศวิน อัศวินจริง ก็ขับไปขับไป ไป to next Apollo ขับไปเรื่อยๆ แม่งล้อกูพังละเฮีย ไหน ตอนแรกผมก็คิดว่าจะ cast เกม Steam แล้วแม่งตอนนี้ โหลดมาแล้วอะแต่ว่า โปรแกรมอ่านมันเหี้ยไม่ใช่ปะ โอเคช่างแม่งเราเล่นเกมนี้กันต่อ จะเอาไงต่อจะไงต่อ พอจะเลยเขาไว้ด้านหน้าอยู่นะ จะพูดอะไรอ้าวมาแล้วสตาร์ทไปดูเวลาโอเคเตรียมตัวลงเขา เตรียมตัวลงแล้วจ้า จะลงแบบไหนดีไม่มีโล แม่ง เย้ไม่มีโลจะไปไหนดี แม่งคนนี้มันตกเลย ไม่มีรถจะลง ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย โอเคโอเคจังป้อมโอ้เฟลเลย แม่งสาบินมาถึงเหี้ยเลย Mission fail เอาใหม่เอาใหม่ จากนี้ไม่ได้แม่งกูเลิกแล้วสัตว์ อะไรเทคออฟไม่เอาไม่เอาไม่เอา นี่อะไรเนี่ยลองดูแล้วก็ได้ มาเอาทำไมวันนี้ อากาศสดใสแจ่มจริง สเปซบ้า คนเยอะ เว้ยตกไอ้สัตว์เนี่ยตายแล้วลูก เมื่อกี้ผมขับเล่นครับเอาใหม่เอาใหม่อันนี้เอาจริงละ เลเวล5เสร็จเลเวล6ถูกจำ ที่เหลือ คุณจะลอง คุณจะจำ กดเซฟแบบไอ้ไม่กดไอ บัตรยูฟอร์ยูอัน อ๋อปล่อยคนลูกไม่ปล่อยไม่หมด เรียกออกมันไม่ใช่หรอ แม่งเอ้ย ไม่เอา ไม่ทำก่อน เอาไม่ทำ ยูเฟล เอาใหม่เอาใหม่ ผิดพลาดทางเทคนิค มา จะไม่พูดอะไรนะครับเจ็บคอ เดี๋ยวถึงจุดหมายเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะพูดนะ เชียนานจังวะ พูดไม่ได้ต้องพูดนะ แล้ว เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วอย่าบอก ได้ เขา จงโชคดี ไม่ ลงมา ไป เราอย่าพังนะเรา โอเคครับ มามามา ทางลงแม่งมาแล้ว ลงไปสักตุ้มเฟลเลย โอเคพอ ขอเจอกันใหม่ part หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ See you tomorrow.